ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัดพากย์มังงะนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ กับในตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับ เอ่อแล้วก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลแครอทช่างกิโลด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจผู้แปลด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่ม รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ มัวเมออะไรอยู่เล่าฆ่ามันสิ กะครับ เฮ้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  นี่คือร่างที่สมบูรณ์ของฉัน เต็มไปด้วยอาวุธที่แหลมคม นายจะทำยัง เฮือ จบในสามสิบวิเลยตู เออ หืม พวกนายเป็นคนปล่อยมันออกมาเองไม่ใช่เหรอ เอิม ชาติหน้าเลี้ยงสัตว์ที่มันเชื่องกว่านี้หน่อยก็ได้นะ ค่ะ คุณหมอ ว่าแล้วเชียว ไอ้หมอนี่ต้องไม่ธรรมดา ดีนะที่เราเตรียมการเอาไว้ก่อน แต่หลังจากที่ฆ่ามันได้แล้ว จะขังไอ้นั่นกลับไปยังไงดีนะ เออเออ นี่ตูสะสร้างมาตั้งนาน ฆ่าได้ในสามสิบวิเลยเหรอ เอิม ตายแน่พวกเรา พวกนายน่าจะรู้ดีนะ ว่าการแตะต้องเป้าหมายภารกิจของผู้พิทักษ์น่ะ จะเป็นยังไง เป้าหมายเหรอ ยายนั่นเป็นของขวัญที่ท่านผู้นั้นมอบให้กับฉันนะ มัวมืออะไรอยู่ รีบฆ่ามันซะสิ แต่แต่ว่า หุบปากแล้วไปซะ เออ พลังสะกดจิตงั้นเหรอ นี่แน่ ย่า เฮ้อ ไอ้พวกสว่าเอ้ย ยังหายใจอยู่ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ทำแบบนี้กับผู้ว่าจ้างของฉัน อย่าคิดว่าจะหนีรอดล่ะ เฮ้อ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 แล้วใครบอกนายว่าฉันจะหนีล่ะ ในเมื่องานวิจัยชิ้นนี้สำเร็จแล้ว ลำดับต่อไป ฉันก็จะให้นายเป็นหนูทดลองแล้วกัน ฮ่าฮ่าเคียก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 ฮ่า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  พลังนี่มัน หืม ตกใจนะสิ ที่ฉันก๊อปปี้พลังของยายนั่นได้ ยีนมนุษย์มีคู่เบส สามจุดหนึ่งหก พันล้านคู่ ดังนั้นการปลุกพลังรูปแบบนี้จึงยากที่จะลอกเลียนแบบได้ ฉันก๊อปปี้ความสามารถของยายนั่นที่มีอยู่โดยการปลูกถ่ายอวัยวะยีนในร่างกาย ความคิดที่ฉลาดล้ำเลิศแบบนี้ แต่คนในทีมกลับไม่มีใครสนใจเลย ดูถูกกันนักใช่ไหม พวกมันบอกว่าการวิจัยแบบนี้มันมีคนทำตั้งนานแล้ว ไม่มีทางสำเร็จได้หรอก มีเพียงท่านผู้นั้นคนเดียวที่เชื่อใจฉัน นอกจากจะให้เอกสารงานวิจัยต่างๆกับฉันแล้ว ยังช่วยตามหาตัวแปรในการวิจัยครั้งนี้อีกด้วย ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ หากว่าก๊อปปี้พลังวิเศษไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีใครกล้าดูถูกฉันได้อีก เออ ดูถูกงั้นเหรอ ทีมของนายมีเป้าหมายอะไรกันแน่ หืม ทำไมถึงไม่ไม่ล่ะ นั่นคือยาที่ใช้ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายที่ได้จากทีม หืม ฟังดูเป็นของหายากซัดด้วยสินะ เป้าหมาย คนอย่างนายมันจะไปเข้าใจอะไร เออ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก็ลองพูดมาก่อนสิ บางทีฉันอาจจะยอมเข้าร่วมทีมของนายด้วยก็ได้นะ เข้าร่วมเหรอ นายเป็นได้แค่หนูทดลองเท่านั้นแหละ นี่คือสิ่งเดียวที่นายสามารถทำเพื่อฉันได้ เอ๊ะ กะกะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมร่างกายฉันถึง เออ เอ๊ะ ดะดะเดี๋ยวสิ ทฤษฎีของฉันมันผิดพลาดงั้นเหรอ ถ้างั้นข้อมูลที่ท่านผู้นั้นให้มาก็ทำไมกัน อืม ตลกดีนะ ตอนนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมคนอื่นๆถึงไม่ยอมรับนาย ไม่ยอมรับเป็นไปไม่ได้ ก็แค่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนิดหน่อย ถ้าหากว่าแก้ไขทฤษฎีแล้วก็ หรือไม่ก็เปลี่ยนสูตรยา ข้อผิดพลาด ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันคุ้นสภาพของนายในตอนนี้มาก ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นายจะบอกว่า ฉันต่างหากที่เป็นหนูทดลองอย่างนั้นเหรอ ทำไม ทำไม ทำไมกัน อย่าท้อใจไปเลย ถ้าหากว่านายเปลี่ยนแปลงความคิด และบอกเป้าหมายที่แท้จริงของหมีน้ำมา บางทีฉันอาจจะมีวิธีช่วยชีวิตนายก็ได้ ฉันเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วจริงๆ จะไม่ใช้นายเป็นหนูทดลองแล้ว หืม ไปตายซะเถอะ ฮ่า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  ฉันจะเผาแกให้เละไปเลย บังอาจมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับท่านผู้นั้น แกไม่ควรจะเป็นหนูทดลองด้วยซ้ำ ไปตายซะ แก เอ๊ะ แกบ้าไปแล้วจริงๆ เออ อ้อ ฮ่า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 สภาพของแกในตอนนี้ ผมสีแดงสด แถมยังมีเล็บยาว ฉันเคยเห็นแกในเอกสารของทีมมาก่อน กะกะ แก แกคือ คนที่มาจากฐานทัพมังกร หนึ่งในเก้ายอดฝีมือระดับเงินขาว ซิวหลัวโลหิตแดง วันๆเอาแต่นั่งดูเอกสารไร้สาระ ถ้าจะว่างขนาดนั้นก็ไปหาหมอจิตแพทย์บ้างเถอะ ไม่คิดเลยว่าไม่ไม่อยากฆ่าฉันเลย เมื่อกี้ไม่ยอมเชื่อว่าฉันช่วยนายได้ คราวนี้จะเชื่อหรือยัง ฉันมีเรื่องจะถามนาย ถ้านายยอมตอบมาแต่โดยดี <coughs> แกพูดจริงเหรอ ถามมันสิ ก่อนหน้านี้ของที่ผู้ว่าจ้างสั่งให้ส่งจากฐานทัพมังกรไปยังฐานทัพมัจฉาหายสาบสูญไป ผู้พิทักษ์เองก็หายตัวไปเช่นกัน นายรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ฮะ ฐานทัพมังกร ลูกน้องตำแหน่งเล็กๆอย่างฉัน จะไปรู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไง เฮ้อ จริงอะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทีมของนายเหรอ รู้สึกว่าฉันจะเคยอ่านผ่านตามาก่อน เอกสารที่ฉันได้มาจากทีมทั้งหมดเก็บเอาไว้ในคลังหมดแล้ว มีบางส่วนที่ฉันยังไม่ได้ดู ถ้าลองไปค้นอาจจะเจอ ก็ได้ก็ได้ หืม แกพลาดแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ซิวหลัวโลหิตแดงตอนนี้กลับเผยร่างจริงออกมาให้ฉันเห็น แกคิดว่าฉันจะเชื่อที่แกพูดจริงหรือ ฉันไม่ได้โง่สักหน่อย ตอนนี้ฉันไม่ได้ป่วย แต่ฉันเป็นอนาคตของมวลมนุษย์ต่างหาก เมื่อกี้นี้ฉันได้หลอมรวมร่างกายของตัวเองเข้ากับสัตว์เลี้ยงที่ท่านผู้นั้นให้มาแล้ว แกคงจะไม่เห็นละสิ ฮ่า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  ตอนนี้ฉันมีพลังวิเศษมากมายเหลือเกิน ฉันแข็งแกร่งที่สุด <laughs> ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงร่างกายไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ ฉันก็จะกลายเป็นเทพของโลกใบนี้ <laughs> ขอโทษนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เห็นหรอก แต่ไม่ได้ใส่ใจต่างหาก เทพ อุ๊ฟ ก็บอกแล้วไง ว่าให้ไปหาจิตแพทย์นะ